รักแท้
จีเซลจีเซลเอานี่ไปแต่งรูปปั้นดูสิ
โอ้เยี่ยมไปเลยขอบใจจ้ะ
ด้วยความเต็มใจ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ารีบช่วยกันสิเราต้องรีบตกแต่งหน้ารูปปั้นก่อนที่ความทรงจำของนางจะเลือนไป
โทพีฟเป็นฝันที่งดงามมากเรากำลังจับมือแล้วก็เต้นรำกันโอ้
เอาไว้แต่งตานะ
สีฟ้าจะรู้ได้ยังไงอะส่องประกายเหมือนตาเขาจัง <laughs> โอเค ใส่เข้าไป <gasps> ใช่แล้วแบบนี้เลย
โอเคเรียบร้อย เชิญเลยจ้า
ขอเสนอรักแท้ของข้า เจ้าชายฝันข้าเป็นจริงแล้ว <gasps> คุณพระช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเกิดอะไรขึ้น
ข้ายังไม่ได้แต่งริมฝีปาก
จำเป็นต้องมีด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
เมื่อเราพบใครสักคนที่สร้างมาเพื่อเรา ก่อนจะได้เคียงคู่กับเขาต้องทำเรื่องที่สำคัญ
ต้องดึงห่างกันนั่นเหรอ หรือป้อนอาหารให้กัน
เปล่า เหนือกว่าสิ่งอื่นไหนนั้นทุกคนยังใฝ่ หา อยากได้จุมพิตที่มาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา จะช่วยพาให้ความสุขนิรันดร์เกิดได้จริง ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีปากทุกคนเพื่อได้โดนและได้สัมผัสแนบอิง ให้ชีวิตชื่นบานดังฝันทุกสิ่ง จุมพิตจากรักจริงจงค้น ให้ เจอ
ถ้าหากเราจะหาริมฝีปากเหมาะๆแล้วก็คงต้องขอความช่วยเหลือล่ะ
อยากได้จูบที่มาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา จะช่วยพาให้ความสุขนิรันดร์เกิดขึ้นจริง ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีปากทุกคนเพื่อได้โดนและได้สัมผัสแนบอิง
ให้ชีวิตชื่นบานดังฝันทุกสิ่ง จุมพิตจากรักจริงจงค้น ให้ เจอ